สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หมอคิมกะสิมาสาธิตวิธีการครอบแก้วเนาะครับพี่น้องแกะครอบแก้วแก้ปวดแบบเวลาเราปวดเส้นตึง ประมาณนี้ครับแล้วก็ครอบแก้วมันได้ผลจังไดบ่ครับก็สิประมาณให้เลือดลมเฮาหมุนเวียนดีครับพี่น้องแล้วก็เส้นเอ็น ก็สิอันนั้นนะครับ เส้นเฮานิ่มเส้นเฮาบ่ตึงแล้วก็เลือดลมมันก็สิหมุนเวียนดีครับพี่น้องมาผมสิมาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่าเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับปวดเองครอบเองครับพี่น้อง โอ้ โอเคครับพี่น้องก็สิป่า ครับที่จริงเขาสิเฮ็ดข้างหลังใส่หลายๆเนาะครับแต่ว่าหมอคิมบ่มีผู้เฮ็ดให้ครอบเองก็เอาเอาเอาซ้ำอันเดียวนี่แหละครับพี่น้องข้างหน้ารู้สึกมันจะปวดตรงนี้ครับกะอีกสิบนาทีมาเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง